กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาดูท็อป 10 นะฮะกองกลางตัวรุกที่ยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์รวมกันเยอะที่สุดนะฮะนับตั้งแต่ปี 2001 นะครับ มาที่อันดับ 10 ครับ มาเล็กแฮมซิครับทำประตูไปได้ 169 ประตูนะ แล้วก็แอสซิสต์133 แอสซิสต์นะครับ ต่อมาอันดับที่ 9 ครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ ก็ทำประตูไปได้ 171 ประตูนะฮะ แล้วก็ 142 แอสซิสต์ครับ อันดับที่ 8 ครับเจมส์โรดริเกซนะครับทำประตูไปได้ 156 ประตูนะครับ แล้วก็ 167 แอสซิสต์อันดับที่ 7 ครับ เฮนริก มคิทยานทำประตูไปได้ 191 ประตู แล้วก็แอสซิสต์150 แอสซิสต์ครับ อันดับที่ 6 ครับ คริสเตียน อีริกเซนทำประตูไปได้ 153 ประตู 190 แอสซิสต์ครับ อันดับที่ 5 ครับ เวสลีย์ สไนเดอร์ทำประตูไปได้ 184 ประตู และ 165 แอสซิสต์ครับ อันดับที่ 4 ครับ เมซุตโอซิลทำประตูไปได้ 121 ประตู และ 240 แอสซิสต์ครับ อันดับที่ 3 ครับ ดาวิดซิลบาทำประตูไปได้ 160 ประตู แล้วก็ 209 แอสซิสต์ครับ อันดับที่ 2 ครับ ริคาโด กาก้าทำประตูไปได้ 236 ประตู แล้วก็ 162 แอสซิสต์ครับ ในยุคนั้นถือว่ากาก้ามาแรงมากนะครับ โดยได้รับฉายาว่าผีกาก้านะ ที่ทำเอากองหลังแมนยูปั่นป่วนกันเลยทีเดียวฮะ สุดท้ายครับอันดับที่ 1 นะฮะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากเควินเดอะบรอยน์นะครับ ที่ทำประตูไปแล้วนะครับ ทั้งหมด 169 ประตูนะครับ แล้วก็แอสซิสต์283 แอสซิสต์ฮะ รวมทั้งหมดนะครับ 452 นะครับ โดยกองกลางทีมชาติเบลเยียมคนนี้นะฮะ ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ เรือใบสีฟ้าครับ มิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะ ที่ทำสถิติประตูแล้วก็แอสซิสต์รวมกันนะฮะ เยอะที่สุดในศตวรรษที่ 21 นะครับ อันดับ 2 ก็เป็นกาก้านะฮะที่จัดอันดับไว้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ถ้าหากถูกใจนะฮะหรือว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะครับ สวัสดีครับ